นี่นะครับอุปกรณ์พร้อมแล้ว นะครับเดี๋ยวมาทำแกงกัน ดีครับทักทายนะครับพบกับลุงเอกคนเดิม ว่าเอ Wactharasak Noppharat กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ ก็มีเมนูนะครับเอามาฝากกันอีกนะครับวันนี้จะมาแกงส้มโกรกบุกนะครับดอกบุกหรือว่าดอกบุกนะครับแกงกับ ลูกละมุด แล้วก็ใส่ปลากระป๋องนะครับเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ บางครั้งนะครับคนเราเนี่ย คำพูดบางคำอาจจะทำให้เสียความตั้งใจนะครับแต่อย่าไปเก็บเอามาคิดใส่ใจ ทำให้ท้อแท้ นะครับก็ ฝากเป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ เป็น เมนูที่กินแล้วไม่อ้วนนะกินแล้วไม่อ้วนไม่มีไขมัน นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับพร้อมแกง นะครับไปแกงกัน มาดูวิธีการแกง โกรกบุกนะเครื่องแกงส้มนะครับเครื่องแกงส้มใส่ลงไป นะครับ เครื่องแกงส้มใส่ลงไป เกลือ กะปินะครับกะปิหรือว่าเคยนะครับกะปิหรือว่าเคย นี่นะฮะ นะครับเราให้น้ำเดือดได้ดีนะครับแล้วก็ ค่อยใส่ ดอกบุกนะครับลงไปนะครับ ต้องให้น้ำเดือดก่อนนะ นี่ก็ละลายเครื่องแกง ให้ดีก่อนนะครับ ดอกบุกนี่ไม่ต้องล้างน้ำนะครับไม่ต้องล้างน้ำ นะครับ ต้องล้างน้ำ นะครับก็ นี่นะครับเดือดปุดๆขึ้นมาแล้วนะครับ ดอกบุกลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องล้างน้ำนะครับดอกบุก แล้วก็ไม่ต้องไปคนมันเยอะนะครับแค่กด ให้มัน แล้วก็รอให้เดือดนะครับรอให้เดือดก่อน นะครับแล้วก็ใส่ลูกละมุดลงไป นะครับ นี่นะเราก็ไม่ต้องไปคนมันเยอะนะแค่กดมันลงไป เดือดปุดๆแล้วนะครับเราก็มาช้อนเอา ฟองนะช้อนเอาฟองเครื่องแกงนะพริกแกงเนี่ยออกซะหน่อยนะ นี่ ให้เดือดแบบนี้เลย นะครับ แล้วทีนี้นะครับเราก็ใส่ลูกละมุดลงไป ลูกละมุดเนี่ยเรา หั่นนะครับเราหั่นสไลด์นะครับแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ นะครับแล้วก็ อันนี้ก็ใส่ลงไปเลย เรียบร้อยนะครับเราก็ต้องไม่ต้อง ไปไอ้นี้มันเยอะนะฮะแค่ไอ้นี่ ช้อนฟองออกนิดนึงนะครับ ก็ ใส่ปลากระป๋องลงไปเลย เรียบร้อยครับ ชิมครับ อร่อยครับ <laughs> ครับ ก็เป็นวิธีการแกงนะครับดอกบุกนะครับเอามาฝากกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้กันพบกันใหม่คลิปหน้าพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ ทุกท่านขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับก็ฝากติดตามกันตลอดนะครับติดตาม เพิ่มมาอีกคนนึงนะครับนางเอกคนสวยนะครับนางเอกคนสวยนะครับน้องอุ้มสวัสดีครับ